สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันเช่นเคยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็มาทำตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับโดยต้องเท้าความไปก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมักจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยนะครับมักจะแชทเข้ามาในแฟนเพจของผมนะครับเพื่อนๆว่าอยากให้ผมเนี่ยนะครับทำการจัดอันดับนะครับ Creature ที่อึดนะครับหรือว่าอาจจะมีเลือดหรือว่าค่า HP เนี่ยนะครับมากที่สุดในเกม Creature of Sonaria ให้หน่อยโดยในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็จัดให้ตามคำขอเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆโดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาจัดอันดับนะครับสิบสาม อันดับตัวละครในเกม Creature of Sonaria ที่มีค่า HP หรือว่าเลือดเนี่ยนะครับเยอะมากที่สุดในเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้นั่นเองนะครับโดยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าใน สิบสาม อันดับนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็นอันดับที่เราเนี่ยนะครับจัดกันในปัจจุบันเท่านั้นในอนาคตเนี่ยนะครับมันจะต้องมี Creature ตัวใหม่ๆนะครับที่มีค่า HP ที่สูงกว่า สิบสาม ตัวละครนี้เข้ามาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะว่า สิบสาม อันดับนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครนะครับที่ผมเนี่ยนะครับได้คัดเอามาแล้วนะว่าเป็นตัวละครที่มีค่า HP สูงที่สุดในขณะนี้แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราไปดูกันนะว่า สิบสาม อันดับนี้เนี่ยนะครับจะมีตัวอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับสิบสาม อันดับตัวละครในเกม Creature of Sonaria ที่มีค่า HP เนี่ยนะครับสูงที่สุดในเกมในขณะนี้กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมาจัดอันดับนะครับสิบสาม ตัวละครในเกม Creature of Sonaria นะครับที่ได้คัดมาแล้วนะว่าเป็น สิบสาม ตัวละครที่มีค่า HP หรือว่าเลือดเนี่ยนะครับสูงที่สุดในเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้นั่นเองนะโดยได้บอกไว้ก่อนนะว่า สิบสาม อันดับตัวละครนี้เนี่ยนะครับจะเป็น สิบสาม อันดับนะครับที่ผมเนี่ยนะครับได้คัดมาจากเว็บตรงนะครับของ Creature of Sonaria เลยนะทั้ง สิบสาม ตัวละครนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่มีค่า HP เนี่ยสูงที่สุดในขณะนี้แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับทางเกม Creature of Sonaria เขามีการอัปเดตประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีตัวละครใหม่ๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่จะต้องมีค่า HP นะครับที่สูงกว่า สิบสาม อันดับตัวละครพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะว่าในการจัดอันดับ สาม ตัวละครนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็นการจัดอันดับนะครับในอัปเดตปัจจุบันนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับและนอกเหนือนะครับจากการที่เราเนี่ยนะครับจะมาจัดอันดับ สิบสาม ตัวละครนี้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆผมก็จะมาบอกนะครับวิธีการรับนะครับหรือว่าวิธีการได้รับตัวละครทั้ง สิบสาม อันดับนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆว่าทั้ง สิบสาม อันดับนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมีวิธีการในการได้รับเนี่ยอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่อันดับ สิบสาม กันเลยดีกว่าครับอันดับที่ สิบสาม นะครับได้แก่เจ้าเซราเดนั่นเองนะครับเซราเดเนี่ยนะครับเป็น creature นะครับของ Time Creature นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเหตุผลที่เจ้าเซราเดเนี่ยนะครับได้รับอันดับที่ สิบสาม ไปก็เนื่องจากเจ้าเซราเดเนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีค่า HP เนี่ยนะครับอยู่ที่ หมื่น แต้มเลยนั่นเองนะครับโดยวิธีการนะครับในการได้รับเจ้าเซราเดเนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้าเซราเดนะครับได้จากการนำแต้ม Time กาชาไม่ใช่ Time Ticket เนี่ยนะครับไปแลกซื้อเจ้าเซราเดได้ที่ร้านค้า Time Shop เลยนั่นเองนะครับโดยวิธีการเข้าไปที่ร้านค้า Time Shop เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปได้โดยการกดไปที่ Shop นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดไปที่ Time Point ตรงนี้นะครับก็จะเจอกับเจ้า Serraday นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Serraday เนี่ยนะครับก็เป็น creature ที่เราเนี่ยนะครับได้จัดอันดับให้มันเนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีค่า HP เนี่ยนะครับสูงที่สุดเป็นอันดับที่ สิบสาม นั่นเองนะครับลำดับที่ สิบสอง นะครับได้แก่เจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับตัวละครที่เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็เป็นตัวละครโปรดของใครหลายๆคนนั่นเองนะครับเนื่องจากเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างเท่อีกด้วย ซึ่งเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ได้รับอันดับที่ สิบสอง ก็เนื่องจากเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับมีค่า HP นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยยี่สิบสี่ แต้มนั่นเองนะครับจะมากกว่าเจ้า Serraday นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ แต้มนั่นเองนะครับโดยวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเราจะสามารถรับเจ้า Oxytalis นะครับได้จากกิจกรรม Valentine Event เท่านั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในปีหน้าเนี่ยกิจกรรม Valentine Event เนี่ยนะครับก็ Oxytalis เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอนนั่นเองสำหรับใครที่นะครับอยากได้เจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับก็ให้รอวาเลนไทน์ปีหน้านะครับเพื่อนหรือว่าอาจจะเป็นการหา trade ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับเจ้า Oxytalis ไม่สามารถหารับได้จากในเกมอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับจะมีเฉพาะช่วงวาเลนไทน์อีเวนต์เท่านั้นนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นอันดับที่ สิบสอง นั่นเองก็คือเจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับอันดับที่ สิบเอ็ดนะครับได้แก่เจ้าโอปาริเจียนนะครับหรือว่าเจ้าวานเทวดายักษ์นั่นเองนะครับโอปาริเจียนเนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีค่า HP สูงที่สุดในเกมเป็นอันดับที่ สิบเอ็ดนะครับเนื่องจากโอปาริเจียนเนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีค่า HP อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต้มนั่นเองนะครับก็จะมากกว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยมากกว่าประมาณ ห้าร้อย แต้มนั่นเองนะครับโดยวิธีการนะครับในการได้รับเจ้าโอปาริเจียนเนี่ยสามารถรับได้นะครับจากร้านค้า Drave Creature นั่นเองนะครับโดยวิธีการเข้าร้านค้า Drave Creature ก็กดเข้าไปที่ shop ทางด้านล่างนะครับแล้วให้กดไปที่อ้อขออภัยนะครับให้กดเข้าไปที่ Premium Shop นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดเข้าไปที่ Dave Creature ตรงนี้อ๋อไม่สิ Creature ตรงนี้นะครับอ่าก็จะเจอกับเจ้า Oparigian นั่นเองนึงเหตุผลที่เออผมค่อนข้างสับสนเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาจัดให้ว่าเจ้า Oparigian เนี่ยมันเป็น creature ที่อยู่ในหมวด Dave Creature นั่นเองนะครับซึ่งเออในขณะนี้เนี่ยนะครับเออเจ้า Oparigian เนี่ยได้ทำการปลดออกจาก Dave Creature ให้มาเป็น creature ประเภท Robux Creature แบบปกติแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถซื้อเจ้า Oparigian นะครับได้จาก Premium Shop แล้วก็หมวด Creature ตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นลำดับที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็คือเจ้าโอปาริเจียนหรือว่าเจ้าวานยักษ์นั่นเองนะครับลำดับที่ สิบนะครับเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นยอดนิยมเลยทีเดียวเนื่องจากมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยที่ค่อนข้างเท่นะครับแล้วก็ได้รับการขนานนามนะครับหรือว่าเป็นชื่อเรียกโดยเฉพาะของผู้เล่นในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับว่าเป็นไคจูนั่นเองนะครับโดย Creature ตัวนี้ก็คือเจ้าโคลาทอสนั่นเองนะครับโคลาทอสเนี่ยนะครับเป็น Creature ที่มีค่า HP เนี่ยนะครับสูงที่สุดเป็นอันดับที่ สิบนะครับในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองจากโคลาทอสเนี่ยนะครับเป็น Creature ที่มีค่า HP เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่ง หมื่นหนึ่งพัน แต้มนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะเทียบเท่ากับเจ้าโอปาริเจียนเลยนะครับแต่ว่าเหตุผลที่ผมเนี่ยนะครับจัดให้เจ้าโคลาทอสเนี่ยนะครับอยู่ในลำดับที่ สิบ ก็เนื่องมาจากเจ้าโคลาทอสเนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่มีค่าน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับมากกว่าเจ้าโอปาริเจียนนั่นเองนะครับบางคนอาจจะงงว่าน้ำหนักตัวมันเกี่ยวอะไรใช่ไหมน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับมันส่งผลต่อ damage ที่เราได้รับมานั่นเองและเนื่องจากเอ่อโคลาทอสเนี่ยนะครับมีค่าน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับที่มากกว่าโอปาริเจียนเนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้าโคลาทอสเนี่ยนะครับได้รับ damage นะครับเพื่อนๆหรือว่าพูดง่ายๆก็คือจะอึดกว่าโอปาริเจียนนั่นเองนะครับซึ่งโคลาทอสเนี่ยนะครับมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับเพื่อนๆจะแตกต่างจากโอปาริเจียนนะที่จะมีน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ หมื่นหกพันห้าร้อย แต้มเท่านั้นนะครับเพื่อนๆดังนั้นผมก็เลยจัดให้เจ้าโคลาทอสเนี่ยนะครับได้รับอันดับที่ สิบ ของ creature ที่มีค่า HP เนี่ยนะครับสูงที่สุดในเกมไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วมันก็มีค่า HP เท่ากันแหละนะครับแต่ว่าโคลาทอสมันอึดกว่านิดนึงนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นลำดับที่ สิบ นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการได้รับเจ้าโคลาทอสนะครับเราสามารถรับเจ้าโคลาทอสได้นะครับจากตู้กาชาปอง Monster Gacha นั่นเองนะครับโดยเข้าไป shop นะครับแล้วก็กาชาตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ไปที่ตู้ Monster Gacha นะครับโดยตู้ Monster Gacha เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสได้รับเจ้าโคลาทอสอยู่ที่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆซึ่งเงื่อนไขในการสุ่มตู้ Monster Gacha ก็จะต้องใช้เอ่อเจ้าตัว Monster Gacha Token หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็เห็ดอีก สามร้อย เห็ดในการสุ่มตู้นี้ หนึ่ง ครั้งนั่นเองก็จะมีโอกาสได้รับโคลาทอสอยู่ที่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันดับที่เก้านะครับอันดับที่เก้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครค่อนข้างที่จะใหม่เลยทีเดียวนะครับเพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกมเนี่ยนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นั่นเองโดยเจ้า creature อันดับที่เก้านี้ก็คือเจ้ามูโฟเรียมนั่นเองนะครับมูโฟเรียมเนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีค่า HP เนี่ยนะครับอยู่ที่ หมื่นสองพัน แต้มนั่นเองนะครับจะมากกว่าโคลาทอสอยู่ที่ หนึ่งพัน แต้มนั่นเองนะครับแล้วก็มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ สี่หมื่น ปอนด์ด้วยนั่นเองนะถือว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวซึ่งวิธีการในการได้รับเจ้ามูโฟเรียมเนี่ยเราสามารถรับเจ้ามูโฟเรียมได้จากร้านค้าเอ่อ daily นะครับ login shop นั่นเองนะครับหรือว่าเอ่อ login token ตรงนี้นะครับเราก็สามารถใช้เจ้าตัว login token เนี่ยนะครับจำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า เหรียญนะครับในการแลกซื้อเจ้ามูโฟเรียมได้เลย ซึ่งไอ้เจ้าตัว login token อันนี้เนี่ยนะครับเราสามารถได้รับได้จากการที่เราเนี่ยเข้ามา login ในเกมทุกวันนั่นเองนะครับซึ่งเออสังเกตได้ว่าตอนนี้ของผมมันอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมอ่ะวันนี้ผมยังไม่ได้เช็คอินนะครับก็จะเข้ามาเช็คอินปุ๊บนะครับก็จะได้ daily point เนี่ยนะครับหรือว่า login token เนี่ยมาหนึ่งแต้มนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันมีข้อแม้ก็คือไม่เพียงแต่เจ้ามูโฟเรียมเนี่ยนะครับจะใช้เอ่อเจ้าตัว login token ยี่สิบห้า เหรียญนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าเรามี login token ยี่สิบห้า เหรียญแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่สามารถที่จะแลกซื้อเจ้ามูโฟเรียมได้นะเพราะว่าเราเนี่ยนะครับต้องใช้เอ่อ login streak เนี่ยนะครับทั้งหมด สามสิบห้า แต้มหมายความว่าเราเนี่ยนะครับต้องล็อกอินนะครับติดต่อกันภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยทั้งหมด สามสิบห้า วันนั่นเองนะครับห้ามขาดแม้แต่วันเดียวนะเพราะว่าถ้าหากว่าเราขาดไปวันเดียวเนี่ยนะครับเจ้าตัว streak ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเริ่มนับใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะอ่ะอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้เข้ามาล็อกอินนะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะเริ่มนับไอ้เจ้าตัว streak เนี่ยนะครับใหม่เลยนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยนะครับหมายความว่าเราต้องเข้ามาล็อกอินในเกม Creature of Sonaria ทั้งหมดเนี่ยส สามสิบห้า วันติดต่อกัน โดยจะต้องเข้ามาล็อกอินทุกวันห้ามขาดแม้แต่วันเดียวนั่นเองนะครับและหลังจากที่เรามีแต้ม current streak ตรงนี้เนี่ยครบ สามสิบห้า แล้วก็มี login token ครบ ยี่สิบห้า อันแล้วเนี่ยเราก็สามารถมาแลกซื้อเจ้า Mooforium ได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นลำดับที่ เก้า ก็คือเจ้า Mooforium นั่นเองนะครับลำดับที่ แปด นะครับลำดับที่ แปด เนี่ยอาจจะเป็น creature ที่อาอาจจะไม่ได้พบเห็นในเกม Creature of Sonaria บ่อยสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเอออาจจะไม่ได้รับเอ่อความนิยมในเกมเนี่ยนะครับที่มากมายขนาดนั้นเพราะว่ามี creature หลายๆตัวเนี่ยนะครับที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับเจ้า creature ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับโดยลำดับที่ แปด นะครับก็ได้แก่เจ้าโลโลลาเอลนั่นเองนะครับโลโลลาเอลเนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีค่า HP อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต้มมากกว่าเจ้า Mooforium อยู่ที่ ห้าร้อย แต้มนั่นเองนะครับโดยโลโลลาเอลเนี่ยนะครับเป็น creature ประเภท Future หรือว่า Rotation Store นั่นเองนะครับวิธีการได้รับเจ้าโลโลลาเอลเนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้าโลโลลาเอลได้โดยการซื้อมาจากร้านค้า Rotation Store โดยกดเข้าไปที่ Shop นะครับแล้วก็ Feature ตรงนี้นะครับโดยในร้านค้าตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะมี creature นะครับที่มาขายประจำวันเนี่ยทั้งหมด สาม ตัว โดยทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันจะมี creature ตัวใหม่ๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆสลับสับเปลี่ยนกันไปในทุกๆวันนั่นเองนะครับซึ่งโลโลลาเอลเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะมาขายในร้านค้าตรงนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับราคาของมันเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เห็ดนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นใครที่อยากได้เจ้าโลโลลาเอลเนี่ยนะครับก็ให้หมั่นเข้ามาเช็คร้านค้าตรงนี้นั่นเองนะครับก็บางทีเนี่ยนะครับเราอาจจะพบเห็นเจ้าโลโลลาเอลนะครับมาขายที่ร้านค้าตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็นวิธีการในการได้รับที่ค่อนข้างง่ายนะแต่อาจจะต้องใช้ดวงแล้วก็ใช้เวลานะครับในการตามหามันสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นลำดับที่แปดนะครับเพื่อนๆก็คือเจ้าโรโลลาเอลนั่นเองนะครับอันดับที่เจ็ดนะครับอันดับที่เจ็ดนี้เนี่ยนะครับต้องบอกตามตรงว่าในอันดับนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆผมจัดให้มี creature ถึงสองตัวที่อยู่ในอันดับนี้เลยเนื่องจากในอันดับที่เจ็ดนี้เนี่ยนะครับ creature ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีค่า HP ที่เท่ากันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีน้ำหนักตัวที่เท่ากันอีกด้วยนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ในลำดับที่เจ็ดนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะต้องมี creature ในอันดับนี้ถึงสองตัวนั่นเองโดยตัวแรกก็คือเจ้า Boreal Warden นั่นเองนะครับ Boreal Warden เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีค่า HP หรือว่าเลือดเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับเทียบเท่ากับโลโลลาเอลเลยนะครับแต่ว่า Boreal Warden เนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ ห้าหมื่น ปอนด์นั่นเองนะครับจะแตกต่างจากโรโลลาเอลนะครับที่มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ สี่หมื่น ปอนด์เท่านั้นครับก็ Boreal เนี่ยจะมีน้ำหนักตัวที่มากกว่า หนึ่งหมื่น ปอนด์เลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Boreal Warden นี้เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่อยู่ในหมวดของ Winter Special นั่นเองนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองซึ่งเราสามารถรับเจ้า Boreal Warden นี้เนี่ยครับได้จากในกิจกรรมคริสต์มาสเท่านั้นซึ่งกิจกรรมคริสต์มาสในเกม Creature of Sonaria เนี่ยก็มักจะจัดขึ้นในปลายปีนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าในปลายปีนี้เนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมคริสต์มาสขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอนนั่นเองและเจ้า Boreal Warden เนี่ยก็จะกลับเข้ามาในเกมอีกด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นใครที่อยากได้ Boreal Warden เนี่ยนะครับก็ปลายปีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้พบกับเจ้า Boreal Warden อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละปีเนี่ยนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมคริสต์มาสก็จะมีเงื่อนไขในการได้รับตัวละครเนี่ยนะครับที่แตกต่างกันออกไป บางปีก็ทำ quest นะครับบางปีก็ใช้แต้มกิจกรรมเนี่ยนะครับในการแลกซื้อได้เลยนะครับก็ปลายปีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะว่าเจ้า Boreal Warden เนี่ยนะครับจะกลับมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นลำดับที่ เจ็ด ก็คือเจ้า Boreal Warden นั่นเองนะครับตัวแรกส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าทาคาโมรัสนั่นเองนะครับทาคาโมรัสเนี่ยนะครับเป็นอันดับที่ เจ็ด ตัวที่ สอง แล้วกันนะครับเพื่อนๆเนื่องจากเจ้าทาคาโมรัสเนี่ยมีค่า เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต้มนะครับแล้วก็มีน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น ปอนด์เท่ากับ Boreal Warden ทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าทาคาโมรัสเนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่อยู่ในหมวดของ Artifact Creature นั่นเองนะครับวิธีการในการได้รับเจ้าทาคาโมรัสเนี่ยนะครับเราสามารถซื้อเจ้าทาคาโมรัสได้จากร้านค้า Artifact เลยโดยเข้าไปที่ shop ทางด้านล่างนะครับแล้วกดไปที่ร้านค้า Artifact ตรงนี้นะครับก็จะเจอกับทาคาโมรัสนะครับโดยราคาของมันนะครับอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น เห็ดเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ Plant Artifact แล้วก็ Earth Artifact เนี่ยนะครับในการลดราคาของมันได้นั่นเองนะครับโดย Plant Artifact หนึ่ง ชิ้นเนี่ยจะสามารถลดราคาของทาคาโมรัสได้ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วน Earth Artifact เนี่ยนะครับหนึ่งชิ้นจะสามารถลดราคาของทาคาโมรัสได้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปเก็บสะสมนะครับเจ้าตัว Plant Artifact แล้วก็ Earth Artifact นี้เนี่ยนะครับในการนำมาลดราคาของทาคาโมรัสได้นะครับซึ่งวิธีการในการหา Plant Artifact แล้วก็ Earth Artifact เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปนะครับสอนเอาไว้เรียบร้อยแล้วใครที่ยังไม่รู้วิธีเนี่ยนะครับสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปของผมได้นะครับเพื่อนๆอธิบายไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียวนั่นเองนะครับใครที่อยากได้ทาคาโมรัสก็สามารถไปหานะครับเจ้าตัว Plant Artifact แล้วก็ Earth Artifact กันได้นะครับและนี่ก็เป็นนะครับอันดับที่ เจ็ด ก็จะมีถึง สอง ตัวก็คือเจ้า Boreal Warden แล้วก็ทาคาโมรัสนั่นเองนะครับอันดับที่หกนะครับอันดับที่ หก ได้แก่เจ้า Igdextrix นั่นเองนะครับ Igdextrix เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature นะครับที่ได้รับอันดับที่ หก ในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับเนื่องจาก Igdextrix เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature ที่มีเลือดหรือว่าค่า เอช พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เอช พี เลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์เลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Igdextrix เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่อยู่ในหมวด Land Sea Sky Special นะครับหรือว่ากิจกรรม แอล เอส เอส Event นั่นเองนะครับจะเป็นกิจกรรมเดียวกับเจ้า Oralon นะครับแล้วก็ Angelic Warden นั่นเองนะครับซึ่งเอ่อไอเจ้าตัวกิจกรรม แอล เอส เอส Event อันนี้เนี่ยนะครับมันจะกลับมาในทุกปีนั่นเองนะครับจะมาในช่วงฤดูซัมเมอร์หรือว่าฤดูร้อนนั่นเองดังนั้นใครที่อยากได้เจ้า Igdextrix เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะรอกิจกรรม แอล เอส เอส Event นะครับหรือว่ากิจกรรม Land Sea Sky Event เนี่ยนะครับในปีหน้าได้นั่นเองนะครับอันดับที่ห้านะครับอันดับนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะต้องคิดไม่ถึงอย่างแน่นอนนะเพราะว่าเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับดูรูปร่างหน้าตาของมันแล้วที่ค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะอ่อนแอนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่เลยนะโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเจ้า Archox Trumox นั่นเองนะครับ Archox Trumox เนี่ยเป็น creature ประเภท Aquatic นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกม Creature of Sonaria เนี่ยได้ไม่นานเลยนะซึ่งเจ้า Archox Trumox เนี่ยจัดได้ว่าเป็น creature นะครับที่อยู่ในหมวด Monthly Special นะครับโดยจะมีค่า เอช พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สี่พัน แต้มนั่นเองนะครับโดยคอสทูลูม็อกเนี่ยนะครับเป็น creature ประเภทเอ่อ creature รายเดือนนั่นเองหรือว่า monthly creature นั่นเองนะครับโดยเอ่อผมจำเดือนไม่ได้แหละว่าเดือนที่เราสามารถรับเจ้าคอสทูลูม็อกได้เนี่ยมันคือเดือนอะไรนะแต่จำได้ว่ามันเพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือน ดังนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยนะว่าเจ้าคอสทูลูม็อกเนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหรือเปล่า แต่ถ้าให้เดาเนี่ยก็น่าจะกลับมาปีหน้า แล้วก็น่าจะเป็นเดือนเดิมที่มันเนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาในเกมอีกด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นในส่วนที่ผมเดาเท่านั้นนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าเจ้าคอสทูลูม็อกเนี่ยนะครับมันจะกลับเข้ามาในเกมอีกครั้งหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างเกินคาดนะโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็คิดไม่ถึงเลยนะว่ามันจะมีค่า เอช พี ที่ค่อนข้างที่จะเยอะขนาดนี้เพราะดูจากรูปร่างหน้าตาของมันแล้วเนี่ยครับมันเป็น creature ที่ดูเหมือนจะเปราะบางแล้วก็อ่อนแอนะครับแต่ว่าผิดคาดมากๆนะครับโดยอะคอกทูลูม็อกเนี่ยนะครับมีค่า เอช พี สูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน แต้มเลยนั่นเองนะครับก็เลยได้รับอันดับที่ ห้า ไปนั่นเองนะอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ยอดนิยมอีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวละครโปรดของใครหลายๆคนเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับโดย creature ตัวนี้ก็คือเจ้าคาวดอนเทอรัสนั่นเองนะครับคาวดอนเทอรัสเนี่ยนะครับจัดได้ว่าเป็น creature ที่มีค่า เอช พี สูงเป็นอันดับที่สี่นะครับของเกม Creature of Sonaria นะครับซึ่งคาวดอนเทอรัสเนี่ยนะครับมีค่า เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย แต้มนะครับมากกว่าเจ้า Akox Tulumox อยู่ที่ ห้าร้อย แต้มนั่นเองนะครับโดยคาวดอนเทอรัสเนี่ยนะครับเป็น creature ที่อยู่ในกิจกรรม Disaster Event นั่นเองนะครับหรือว่ากิจกรรมภัยพิบัตินะครับที่เพิ่งจบลงไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนก่อนนั่นเองนะครับและแน่นอนว่ากิจกรรม Disaster Event เนี่ยนะครับจะกลับมาในปีหน้าอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่มีเจ้าคาดอนเทอรัสหรือว่าอยากที่จะหาเจ้าคาดอนเทอรัสจากในเกมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถรอนะครับกิจกรรม Disaster Event เนี่ยนะครับในปีหน้าได้เลยนั่นเองนะเจ้าคาดอนเทอรัสเนี่ยกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันดับที่สี่นะครับของ creature ที่มีค่า เอช พี เนี่ยนะครับสูงที่สุดในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับอันดับที่สามนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ สาม อันดับนะครับของ Creature นะครับที่มีค่า เอช พี หรือว่าเรียกได้ว่าเป็น Creature ที่มีเลือดเนี่ยนะครับเยอะที่สุดในเกม Creature of Sonaria แล้วนั่นเองนะครับอันดับที่ สาม นี้เนี่ยนะครับคือเจ้าคาวูราดิสหรือว่าเจ้าปูยักษ์ที่ใครหลายๆคนเรียกกันนั่นเองนะครับโดยคาวูราดิสเนี่ยนะครับเป็น creature นะครับที่มีค่า เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มมากกว่าคาดอนเทลัสอยู่ที่ ห้าร้อย แต้มนั่นเองนะซึ่งคาวูราดิสเนี่ยเป็น creature ประเภท Limited Special นั่นเองนะสามารถรับได้จากตู้กาชาปอง Limited นั่นเองโดยเข้าไปที่ shop นะครับแล้วก็กาชาตรงนี้นะครับเพื่อนๆโดยคาวูราดิสเนี่ยนะครับจะอยู่ในตู้ Limited กาชาแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะว่าในตู้ Limited กาชานี้เนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดมันจะรีเซ็ตทุกๆเดือนนั่นเองโดยในทุกๆเดือนเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะมี creature ที่สลับปรับเปลี่ยนกันไปนั่นเองนะครับบางทีก็เป็นคาวูราดิสกับอิสตาบางทีก็เป็นเอ่อ จี เอ็น โอ กับฮาราคูอลนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็บางทีก็เป็น จี เอ็น โอ นะครับเพื่อนๆแล้วก็ฮาราคูอลนั่นเองนะครับดังนั้นใครที่อยากได้เจ้าคาวูราดิสหรือว่าเจ้าปูยักษ์เนี่ยนะครับก็ต้องรอตู้ Limited กาชาเนี่ยนะครับมันเออหมุนเวียนนะครับรายเดือนเลยทีเดียวนั่นเองนะก็ถือว่าเป็น creature ที่เอ่อกลับมายากสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็มัน เอ่อผมพูดไม่ถูกเลยมันหมุนเวียนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับโดยในตู้ Limited กาชานี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีหลายซีรีส์หลายตัวละครมากๆเลยนั่นเองนะอ่ะก็เป็นว่าเจ้าคาร์ดิสเนี่ยนะครับได้รับนะครับจากในตู้ Limited กาชานี้ละกันนั่นเองนะโดยในตู้ Limited กาชานี้เนี่ยจะใช้เห็ดจำนวน สองพันห้าร้อย เห็ดในการสุ่มหนึ่งครั้งนั่นเองแล้วก็มีโอกาสได้รับเจ้าคาร์ดิสเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้รับเจ้าอิสตานั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าแมกมาไฟนั่นเองนะอันดับที่สองนะครับอันดับที่สองนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครนะครับที่มีมูลค่าหรือว่าค่าตัวเนี่ยที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวโดยเจ้า creature ตัวนี้ก็คือเจ้าโกการอตนั่นเองหรือว่าเจ้าจระเข้ปราสาทยักษ์นั่นเองนะครับโกการอตเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็น creature ที่มีค่า เอช พี เนี่ยนะครับสูงเป็นอันดับที่สองของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับถือว่าเป็น creature ที่อึดถึกทนมากๆนะครับเพื่อนๆโดยโกการอตเนี่ยนะครับมีค่า เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน แต้มเลยนะมากกว่าเจ้าคาร์ดิสหรือว่าเจ้าปูยักษ์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน แต้มซึ่งวิธีการได้รับโกการอตเนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้าโกการอตได้จากการสุ่มตู้กาชาปองที่มีชื่อว่า Royalty นั่นเองนะครับโดยตู้กาชาปอง Royalty เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็นตู้กาชาปองนะครับที่ใช้ตั๋ว ticket ในการสุ่มนั่นเองนะครับโดยในการสุ่มตู้นี้หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับจะต้องใช้ ticket กาชาเนี่ยนะครับทั้งหมด สิบ ใบนั่นเองนะครับโดยเจ้า ticket กาชานี้เนี่ยผมก็อธิบายไปบ่อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงวิธีการได้รับไอ้เจ้าตัว ticket กาชานี้แล้วกันเอาเป็นว่าในตู้ Royalty กาชานี้เนี่ยนะครับมันใช้เจ้าตัว ticket เนี่ยนะครับสิบ ใบในการสุ่มนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รับเจ้าโกการอตเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง แต้มเลยนั่นเองนะครับสาเหตุที่เปอร์เซ็นต์ในการได้รับเจ้าโกการอตเนี่ยนะครับมันค่อนข้างน้อยก็เนื่องจากในตู้นี้เนี่ยมันมีตัวละครที่ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวและแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยก็จะต้องมีตัวละครใหม่ๆนะครับที่เพิ่มเข้ามาในตู้ Royalty กาชาอีกแน่นอนดังนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการได้รับเจ้าโกการอตเนี่ยนะครับมันก็จะลดลงไปอีกนะครับเพื่อนๆและด้วยความที่ใช้ตั๋ว ticket กาชาในการสุ่มเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันก็ทำให้แบบมูลค่าในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนี่เลยเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าค่าตัวนะครับของเจ้าโกการอตเนี่ยมันค่อนข้างสูงก็ด้วยสาเหตุนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอันดับที่สองนะครับของ creature ที่มีค่า เอช พี สูงที่สุดในเกมก็คือเจ้าโกการอตหรือว่าเจ้าจระเข้ปราสาทยักษ์ตัวนี้นั่นเองนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่หนึ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครนะครับที่มีค่า เอช พี นะครับมากที่สุดในเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้แล้วนั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับและได้รับการตั้งชื่อเรียกหรือว่าฉายานะครับว่าเป็น Godzilla แห่ง Creature of Sonaria อีกด้วยนั่นเองนะครับ Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ประเภท Support Creature แล้วก็เป็น Creature สายแท้งสายลุยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆมีลักษณะคล้ายคลึงกับโคราทอสหรือว่าเจ้าไคจูเลย Creature ตัวนี้นะครับมีชื่อว่าจอทารอกนั่นเองนะครับจอทารอกเนี่ยนะครับเป็น Creature นะครับที่มีค่า เอช พี เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับจะมากกว่าโกการอสหรือว่าเจ้าจระเข้ปราสาทยักษ์เนี่ยอยู่ที่ สอง ร้อยห้าสิบ แต้ม โดยจอทร็อกเนี่ยนะครับเป็น Creature ประเภท Paradise Special นะครับโดยวิธีการในการได้รับเจ้าจอทร็อกเราสามารถรับเจ้าจอทร็อกได้นะครับจากกิจกรรม Paradise Event นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรม Paradise Event อันนี้เนี่ยนะครับก็เพิ่งจบนะครับจากเกม Creature of Sonaria ไปไม่กี่สัปดาห์นี้เองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่นะครับอยากได้รับเจ้าจอทร็อกจากในเกมโดยตรงเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะรอกิจกรรม Paradise Event ในปีหน้าได้นะครับแน่นอนว่าจอทร็อกเนี่ยนะครับจะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอนนั่นเองนะหรือถ้าใครใจร้อนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหา trade เจ้าจอทร็อกนะครับจากใน Trade Realm หรือว่า trade กับเพื่อนๆผู้เล่นอื่นก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับแต่ว่าค่าตัวของเจ้าจอทร็อกเนี่ยนะครับก็มีค่าตัวที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนั่นเองนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องใช้เห็ดเนี่ยนะครับจำนวนที่ค่อนข้างเยอะสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Creature ที่มีค่า HP เนี่ยนะครับสูงอันดับที่ หนึ่ง ของเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้นั่นเองนะครับจัดได้ว่าเป็น Creature ที่ค่อนข้างอึดถึกทนเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าจอทร็อกตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ยังเป็น Creature ที่มี ability หรือว่าความสามารถต่างๆในการ support เพื่อนร่วมทีมอีกด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเป็น Creature ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนั่นเองนะครับอ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ สิบสาม อันดับนะครับตัวละครที่มีค่า HP หรือว่าเลือดเนี่ยนะครับที่มากที่สุดในเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้นั่นเองนะครับตัวละครไหนนะครับเพื่อนๆเคยเล่นหรือว่าเคยรู้จักหรือว่าเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมานำเสนอเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับหากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้สำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ